เท้า ถ้ากว้างอันนั้นก็ต้องเป็น2เท่าทำให้การก้าวของเท้ามันพอดี เพราะฉะนั้น ไอ้เรื่องเนี้ย มันไม่ใช่แค่มงคลนะมันเป็นเรื่องวิธีการคิด ทางศิลปะเช่น ขนาดของเฟรมขนาดของโคมไฟครั้งหนึ่ง ถ้าย้อนกลับไปสักกี่ปีดี25 ปีที่แล้วนะ ซอยทองหล่อตอนนั้นก็ยังปิดอยู่เนาะยังเป็นซอยตันก็จะมีผับในยุคนั้นนะครับเป็นผับที่ใหญ่ลุงว่าน่าจะใหญ่ที่สุดในกรุงเทพเนาะ ถ้าใหญ่กรุงเทพก็ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแหละ นะครับเป็นอาคารใหญ่โตเลยแล้วก็เป็นผับ เราเรียกผับอันนั้นปัจจุบันเจ้าของท่านยังอยู่นะยังมีชีวิตอยู่ปัจจุบันก็พี่ชื่อพี่ต๋องละกัน พี่ต๋องเนี่ยเป็นรุ่นพี่ของลุงนะครับแกจบจุฬาจบทางด้านเกี่ยวกับการเขียนแบบออกแบบเนาะเป็นสถาปนิกอันนี้แกสร้าง ผับชื่อว่าบูมูลนะครับบูมูลก็คือพระจันทร์สีน้ำเงินนั่นเองนะครับในวัฏจักรของโลกเนี่ยมันมีพระจันทร์เป็นหลายสีเนาะมันจะให้ความรู้สึกต่างๆกัน เพราะฉะนั้นที่บูมูลเนี่ย เขาก็จะเป็นโถงใหญ่เป็นอาคาร 4-5 ชั้นเลยครับข้างในเป็นโถงใหญ่มาก ลุงก็ทำเป็นตัวจักจั่นตุ๊กจั่นในยุคนั้นถ้าเกิดทันเนี่ยแสดงว่าคุณแก่แล้ว ถ้าทันเนาะเป็นตัวจักจั่นหล่อด้วยโลหะเป็นทองเหลืองครับที่ก้นของมันลุงทำเป็นไฟนะขนาดประมาณสัก80 เซนตัวใหญ่มากเลยนะบินเป็นร้อยๆตัวเนาะ แล้วข้างหน้าก็จะมีรูปฝ่ามือที่เป็นถาดโคมไฟอะไรเงี้ยเพราะนั้นจะเป็นยุคแรกๆที่ลุงได้ไปทำการออกเหล็ก ทำเป็นหุ่นยนต์ต่างๆซึ่งจริงๆลุงก็ลอกเข้ามาลุงได้ไปเห็นของฝรั่งเข้ามานะครับ ตอนที่ลุงเดินทางไปอยู่ในที่ต่างๆก็เก็บเกี่ยวเอาความรู้เนี่ยกลับมานะครับ ลุงก็มาออกเหล็กจนตอนยุคหลังๆเนี่ยมีคนเอามาทำเป็นหุ่นยนต์ต่างๆมากมายร่ำรวยไปแล้วแต่ลุงยังเหมือนเดิมเลยนะเพราะฉะนั้นมันเป็นวิธีการคิดซึ่ง ในยุคนั้นๆลุงใช้ชีวิตสุดโต่งเลยอยากทำอะไรทำอยากคิดอะไรคิดนะครับแล้วก็ ศึกษาเป็นเรื่องเป็นราวโดยเฉพาะเรื่องตัวเลขวิธีการคิดนะครับทางจิตวิทยาแม้กระทั่งมือจับ ประตูหน้าต่างเนี่ยมันต้องมีการศึกษา โดยเฉพาะที่ซอยทองหล่อก็จะมีร้านเพื่อนรุ่นพี่ลุงเนี่ยอายุมากกว่าลุงสัก2 ปีเนาะเป็นรุ่นพี่2 ปีแต่ว่าท่านก็อายุมากกว่าตอนนี้ท่านก็เสียไปละ ชื่อว่าพี่เปียนะครับ พี่เปียเนี่ยจะเปิดศิลปะชื่อว่าร้านเป็นกรอบรูปทำกรอบรูปนะส่งขายซึ่งพระราชสำนักหลายหลายหลายพระองค์ก็ส่งมาอุดหนุนเนาะ ลุงก็ส่งพวกกรอบรูปเป็นเกี่ยวกับอาร์ตนูโวเนี่ยเพราะลุงหลงไหลเรื่องอาร์ตนูโวมาก็ทำเป็นรูปดอกไม้ดอกกุหลาบปั้นสดนะปั้นทีละอันแล้วก็ทำการหล่อเหวี่ยงนะครับแล้วก็มาประดับทำเป็นกรอบรูปสวยงามทีนี้ ปรากฏว่าลุงก็ทำเกี่ยวโคมไฟห้อยลงมาระยะ โคมไฟของลุงเนี่ยคือความยาวเต็มที่คือ1 เมตรนิดๆนะครับ มันก็ขายดีเนาะในร้านของพี่เปียปรากฏว่าครั้งหนึ่ง มีคน มาแซวพี่เปียว่ามีแต่โคมไฟขนาดเนี้ย มันไม่มันเลยไม่สมชื่อกับเปียเลยก็มีการสร้างโคมไฟ ยาวถึง4เมตรนะครับห้อยมาเป็นโคมใหญ่ๆเลยนะของลุงก็จะมีตัวลิงบ้างเป็นอะไรบ้างนะถือมีก๊อกน้ำเป็นหอยทากหมุนได้อะไรเงี้ยนะสมัยก่อนก็คิดอะไรอยากทำก็ทำนะครับปรากฏว่าพี่เปียก็ฮึกเหิมนะเพราะสมัยนั้น มันทำแล้วขายดีเนาะก็เลยสร้างโคมไฟใหญ่ถึง4เมตรนะครับ ขออนุญาตพี่เปียละกันเอามาแซวกัน แต่ปรากฏว่าขายไม่ได้เนื่องจากว่า อ้าวใครลองนึกดิทำไมขายไม่ได้โคมไฟ4เมตรเนื่องจากว่าไม่มีบ้านไหนครับ ที่มันมีห้องโถงถึง8เมตรได้ป่าวไหม มันทำให้โคมไฟนั้นค้างเติ่งทำกี่อันก็ค้างอยู่อย่างนั้นนะครับ จนถึง ต้องมีการไปบอกแกเนาะว่าพี่ทำแล้วมันขายไม่ได้เนื่องจากว่ามันไม่มีอาคารโถงใหญ่ขนาดนั้นเพราะนั้นการศึกษาเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขเรื่องเกี่ยวกับการก่อสร้างวิธีการคิดเรื่องกรอบรูปขนาดกรอบรูปยุครุ่นลุงเนี่ยก็จะมีการเขียนรูปขนาดใหญ่เนื่องจากว่าตามหน่วยราชการหรือว่าตามสถาบันการเงินเขาจะมีห้องโถงโล่งๆเนาะเพราะนั้นก็จะมีกลุ่มเศรษฐีชอบซื้องานชิ้นใหญ่ปัจจุบันห้องโถงขนาดนั้นไม่มีแล้วเพราะนั้นเหล่าศิลปินเหล่าช่างทั้งหลายก็จะย่อขนาดลงมานะครับให้มันพอเหมาะเพราะนั้น มันไม่ใช่ เราไม่ได้คิดเนาะ นักเรียนศิลปะ ช่างทั้งหลายเขาคิดแล้วนะครับแม้กระทั่งการก่อสร้างของ งานประติมากรรมเขาคิดก่อนแล้วนะครับว่าควรจะสูงเท่าไหร่ตัวเลขที่มันเหมาะสมที่เท่าไหร่มุมมองที่เท่าไหร่ถึงจะเป็นความงามเพราะนั้นลุงก็ฝากเรื่องนี้ไว้ทีนี้ มาถึงตรงตัวอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับมันจะแบ่งตรงปีกที่มันเป็นปีกเนาะสี่ด้านเนี่ยหนึ่ง จะมีงานประติมากรรมนะครับที่เราเรียกว่ารูปปั้น เราเรียกว่า ประติมากรรมแบบนูนสูงกึ่งลอยตัว หลายคนอาจจะงงเอ๊ะมันคือทำไมต้องมีกึ่งลอยตัวเนื่องจากว่า นอกจากมันเป็นประติมากรรมนูนสูงแล้วบางชิ้นน่ะแทบจะหลุดออกมาเป็นคนยืนได้จริงๆนะครับเราเลยเรียกว่าประติมากรรมแบบนูนสูงกึ่งลอยตัวเพราะนั้นจะทำเป็นงานคลี่คลายที่เราเรียกว่าอะไรนะเมื่อกี้ Art Deco นะครับ ด้านหนึ่งจะเป็นรูปเกี่ยวกับทหารนะครับมียุทโธปกรณ์มีม้ามีรถถัง หมายถึงการยึดอำนาจอันนี้เป็นบาดแผลของประเทศชาติมากเหมือนกันเนาะ เป็นการยึดอำนาจนะครับสองก็คือ ในปีกที่สองเป็นเรื่องอาชีพต่างๆจะมีรูปข้าราชการมีการเกษตรมีกรรมกรมีการค้าขายนะครับเป็นประติมากรรมเพราะนั้นต่อไปนี้เราค่อยๆไปสังเกตนะ อันที่3ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสังคมการศาสนาเศรษฐกิจนะครับเกี่ยวกับการอาชีพการกีฬาแล้วก็สังคมที่สงบสุขนะครับ อันสุดท้าย จะเป็นรูปอะไร ทหารเหมือนกัน นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับระเบียบวินัยนะครับการปกครองเพราะนั้น งานศิลปะต่างๆมันถูกแฝงด้วย ความคิดการสื่อสารแต่ละยุคแต่สมัยเพราะนั้น ถ้าเราเข้าใจมันนะครับเข้าใจเรื่องตัวเลขทำไมต้องสูงเท่านั้นทำไมต้องกว้างเท่านี้ ในทางศิลปะเขาจะตัดเรื่องความเชื่อ อาจจะ มีโน้มมาบ้างเนาะให้มันถูกต้องโฉลกคนไทยเช่นหวยจะออกก็ไปทาคังคกเอาแป้งคังคกไม่รู้เรื่องหรอกตัวขาวบล็อกเลยไม้อยู่ดีๆก็เอาแป้งไปโรยอย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้นความเชื่อทางศิลปะเนี่ยมันจะมีความหมายที่แท้จริงไม่ใช่ตำนานนะครับเพราะนั้น วิธีการคิดการออกแบบตัวอาคารต่างๆห้องโถงทำไมต้องประตูกว้างเท่านั้นเนื่องจากเราว่าเรารู้วัสดุบนโลกมนุษย์เนี่ย เช่นกระดาษมันมีความกว้างเท่าไหร่ แล้วเหมือนกันทั่วโลกนะไซส์เดียวกันหมดกระจกประตูหน้าต่างมันเป็นวิธีการทำผลิตเหมือนกันหมด เพราะนั้นถ้าคุณออกแบบมันวิจิตรพิสดาร ทำยากเพราะนั้นคนเรียนศิลปะต้องศึกษาทุกเรื่องความหนา สิ่งที่พับได้พับไม่ได้ความร้อนทนได้ทนไม่ได้ถูกแดดแล้วเป็นยังไงอย่างเช่นตอนที่ลุงทำมหาวิหารนะครับกระจกเนี่ยสูงถึง8เมตรด้วยความที่เราไม่รู้เนาะ กระจกมันใสเพื่อต้องการให้แสงมันลอดเข้ามาครับปรากฏทุกวันจะมีนกบินชนกระจกเนี่ยคอหักตายลงมาล่วงเต็มเลย ก็เลยมีการแก้ปัญหาก็ออกแบบเป็นลายแกะสลักที่เราเรียกว่าแบบ พ่นทรายด้วยมือเนาะ แล้วก็ใช้เครื่องกรอชนิดหนึ่งไม่รู้ลุงพูดผิดเปล่าเดี๋ยวต้องน้องให้นัชชามาพูดเนาะเรียกว่าฟอร์ดอมครับเป็นเครื่องกรอฟันของคุณหมอมันเป็นแบบหมื่นรอบ 30,000 รอบเนาะแล้วก็เปลี่ยนหัวเป็นเจียเป็นยิงทรายแต่มันก็ไม่ทรายแล้วมันเป็นผงเหล็กเอาสติ๊กเกอร์ปิดแล้วก็มีการ paint ทองทับทำให้นกมันเห็น ว่ามันมีสิ่งกีดขวางอยู่จึงรอดอันนี้คือวิธีการคิดและการแก้ปัญหาต่อมาก็คือเราได้เรียนรู้เรื่องเจาะช่องกระจกเห็นไหม50 เซนและปรากฏว่ากระจกแต่ละอัน ในเมื่อมันถูกลมสะท้านอย่างนี้นะครับตลอดเวลามันอาจแตกได้ ก็ไปทำ temper ให้มัน แตกแล้วไม่มีปัญหาเนาะแต่ช่องของมันครับจะเว้นด้านละ1 เซน สำหรับใส่ยางซิลิโคนทำให้การยืดหยุ่นของกระจกมันอยู่ได้นะครับ ประตูหน้าต่างถูกออกแบบโดยมีความคิดความหมายทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าตามวัดตามอาคารต่างๆถ้าเป็นนักเรียนศิลปะนะครับโทษ ออกแบบเนี่ยเขาจะศึกษามาก่อน แม้กระทั่ง สิ่งก่อสร้างของ ยุโรปอียิปต์เขามีการศึกษามาก่อนนะครับ ลองย้อนกลับไปอียิปต์สมัยก่อนเนี่ย การที่จะสร้างมหาวิหารที่เป็นพีระมิดเนี่ยเขาไม่ได้เอาช่างมาพูดกับ กษัตริย์อย่างเดียวเนาะ เขาต้องมีการสร้างโมเดลเพราะนั้นมันมีการตีสเกลมาตั้ง 6,000 ปีที่แล้วแล้วเห็นไหมน่าตกใจมากแม้กระทั่งสมัยอยุธยาที่เราค้นพบเราจะค้นพบเป็นพระราชวังจำลองทำจากแผ่นทองคำบางอันเป็นไม้แล้วก็ใช้แผ่นทองคำบุเพราะนั้นการถวายงานต่างๆเนี่ย มันถูกคิดแล้วแล้วก็มีการย่อขยายแบบ ให้มันใหญ่ตามขนาดที่ จะก่อสร้างจริงเพราะฉะนั้น งานศิลปะนอกจากเราเป็นช่างฝีมือแล้วเนี่ยเราต้องเป็นนักคิดด้วยนักค้นคว้าด้วยว่าวัสดุไหน มันอยู่คงทนและมันเหมาะกับเรานะครับสาเหตุที่ประเทศไทย ไม่ค่อยมีโบราณสถานมาก เนื่องจากว่าเราใช้ไม้เป็นส่วนใหญ่แล้วก็ ไฟไหม้บ้างถล่มบ้างนะครับเพราะฉะนั้น ทางด้านศิลปะเนี่ยนอกจากที่เราเห็นแล้ว ตรงใกล้ๆกับ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก็จะมีอีกที่หนึ่งก็คือ โลหะปราสาท บนโลกมนุษย์ มีโลหะปราสาทแค่3แห่ง และเป็นที่น่าภาคภูมิใจมาก ประเทศไทยเป็นโลหะปราสาทที่สวยที่สุดในโลกนอกนั้นพังหมดแล้วนะครับ วันหลังลุงก็จะมาค่อยๆเล่าเกี่ยวกับโลหะปราสาทที่มียอดทั้งหมด37ยอดนะครับ ก็ วันนี้ลุงก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาฝากใครชอบสนใจกดไลค์กดแชร์อย่าลืม Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งเตรียมไว้เลยนะครับสำหรับสัปดาห์หน้าลุงจะมาคุยเรื่องอะไรเดี๋ยวมาว่ากันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ลุงขอบคุณมากที่ฟัง แล้วก็ได้รับ ความคิดเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขทางด้านศิลปะซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ตำนานมันคือความหมายที่ถูกแฝงเอาไว้ก็ฝากไว้สำหรับเรื่องอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับเป็นความรู้ที่อาจจะเสริมแล้วก็จริงๆลุงอยากให้มันอยู่ในบทเรียนทางประวัติศาสตร์วิชาประวัติศาสตร์ ซึ่งปัจจุบันเราไม่ได้เรียนแล้วซึ่งเป็นที่น่าเสียดายมากนะครับแล้วก็ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยถูกขึ้นเป็นโบราณสถานแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ลุงก็จะมาเล่าเรื่อง ตัวเลขที่มันมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับทางด้านศิลปะ เท่านี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่อุตส่าห์ติดตามแล้วก็สามารถกดชมย้อนหลังได้นะครับแม้กระทั่งใน YouTube ตอนนี้เราถูกแปลไปเป็น 5 6 7 ภาษาแล้วนะครับก็ขอบคุณคุณสุรพงษ์ที่เมตตาแปลให้นะครับลุงก็ยังไม่เคยเข้าไปดูเลยนะว่าแปลแล้วเป็นยังไงมันมีเขาเรียกอะไรนะซับไตเติลเนาะหรืออะไรเงี้ยลองเข้าไปดูนะครับส่วนใครสนใจเรื่องเกี่ยวกับทางด้านศิลปะอยากให้ลุงมาเล่าเรื่องอะไร ก็กดเข้ามานะครับถ้าลุงพอมีความรู้ลุงก็จะมาเล่ามาโม้ให้ฟังอย่างเงี้ยนะแล้วก็สักวันหนึ่งหลังจากนี้ก็จะมีเรื่องเป็นรูปเข้ามาแล้วนะจะเป็นระบบเป็นเรื่องเป็นราวช่วงนี้ก็ ขอโทษหลายๆเรื่องที่มันอาจจะไม่พร้อมแต่อยากทำก็สนุกดีนะครับวันนี้ก็ขอจบเรื่องเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขทางด้านศิลปะ เท่านี้ครับขอบคุณมากครับ